สิ่งที่ perfect ของ Morning Pages คือความไม่ perfect ของมันเนี่ยแหละ
เวลามีคนชมพี่โจว่าเนี่ยโหพี่โจช่างเป็นแบบคนที่อบอุ่น มีน้ำเสียงที่อบอุ่นอะไรอย่างเงี้ยมึงมาดู Morning Pages กูเลย
<laughs> ขอให้มาอ่าน Morning Pages ก่อน
<laughs> ขอให้มานั่งอ่านมาอ่าน Morning Pages ฉันเลยเพราะว่าฉันฉันอ้วกไปในนั้นหมดแล้วไง
อืม เออเออเออ
เออ
Welcome to your Rewrite Podcast with Joe and Nate. Rewrite your story, rewrite your life.
สิ่งแรกที่ตื่นนอนตอนเช้าของพี่โจทำคืออะไร
อืมเนี่ยคือเข้าเรื่องเลยเพราะว่าเราทำสิ่งนี้พี่เนทมา ยี่สิบห้า ปีแล้วเนาะมันเรียกว่า Morning Pages เป็นกิจกรรมที่เราแนะนำทุกๆคนเลยโดยเฉพาะว่าคนทำงานสร้างสรรค์ต่างๆไม่จำเป็นว่าคุณจะต้องเป็นนักเขียนหรืออยากเขียนนิยายเนาะงานอื่นๆเป็นแม่บ้านเป็นคุณหมอหรือเป็นทนายความอะเราอยากให้ทุกๆคนที่ตื่นมาตอนเช้าแล้วทำสิ่งสิ่งที่เรียกว่า Morning Pages กันทุกๆวันแล้วเดี๋ยวเราจะคุยกันว่า
อืม
Morning Pages คืออะไร
อืมอืม
Morning Pages มันคือการการเขียนแบบไม่หยุดมือตอนตื่นนอนก่อนที่คุณจะเอื้อมมือไปหยิบมือถือลองหยิบสมุดขึ้นมาข้างๆตัวแล้วก็เขียนเป็นจำนวนสามหน้าทุกๆเช้าการเขียนก็คือเขียนแบบไม่หยุดมือเลย
อืม
อันนี้คือความหมายดั้งเดิมของ Morning Pages เนาะแต่เอาจริงๆพูดตรงๆอ่ะโจ้เองก็ปรับนิดหน่อยอย่างเช่นเป็นเขียนสิบห้านาทีไม่ได้เป็นสามหน้าเพราะว่าเราใช้วิธีการพิมพ์ใน iPad ตอนเช้ามาสักพักนึงแล้วแต่เมื่อก่อนก็เขียนในสมุดแหละ
อืม อย่างพี่โจเนี่ยเขียนมานานแล้วผมว่าแบบก็ปรับวิธีการ
อืม อืม
ให้เข้ากับตัวเองแหละแต่ว่าอยากชวนพี่โจคุยย้อนกลับไปถึงแบบว่าแบบต้นตอของ
อืมอืม
Morning Pages ที่เราแบบได้อ่านกันมานะว่าสิ่งเนี้ยมาจากใครนะจากหนังสือเล่มไหน แล้วทำไมแบบหลายๆคนพูดถึงเรื่อง Creative Writing หรือการสร้างนิสัยในการเป็นนักเขียนอะไรเงี้ยสิ่งที่ควรจะต้องทำที่หลายๆคนแบบว่าแบบแนะนำว่าอย่างแรกเลยก่อนที่จะไปเขียนนิยายไปเขียนแบบข่าวไปเขียนแบบโพสต์นั้นนี้อะไรเงี้ยให้เริ่มต้นสร้างนิสัยด้วยการทำ Morning Pages
อืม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 
ที่มามันคือจากไหนครับ
Morning Pages เนี่ยจริงๆยี่สิบห้าปีก่อนเรารู้จักจากหนังสือของคุณจูเลียคาเมรอนจูเลียคาเมรอนเป็นทั้งนักเขียนเป็นนักทำหนังทำสารคดีทำงาน art exhibition อะไรเยอะแยะมากมายอะไรเงี้ย
อืม
แล้วก็มีหนังสือเล่มหนึ่งของเธอที่เรียกว่าเรียกว่าดังที่สุดละชื่อ The Artist's Way
อืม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 
ซึ่งซึ่งในนั้นน่ะพูดถึงว่าการที่วิถีชีวิตของคนอยากเป็นคนครีเอทีฟเนี่ยต้องมีอะไรบ้างอันที่หนึ่งก็คือ Morning Pages คือการเขียนสามหน้าทุกๆเช้าวันที่สองคือ The Artist Date ก็คือแบบว่าแต่ละสัปดาห์ออกเดทกับศิลปินในตัวคุณบ้างไปนู่นมานี่อันที่สามก็คือ
อืม เออเออ
walking ใช้เวลา walk เอ่อการเดิน เป็นเวลา ยี่สิบ นาที ซึ่งเรากับพี่เนทก็คุยเรื่องการเดินในหลาย ๆ ครั้งนะว่ามันสำคัญยังไงอะไรอย่างเงี้ยเอาจริง
อืมอืมอืม อืม
ๆ Morning Pages เนี่ยก็ไม่ใช่คุณจูเลียคาเมรอนเป็นคนคิดค้นหรอกมันมีมานานแล้วแหละที่เขาคำนี้ที่เขาพูดถึงกันอยู่
อืมอืม ผมว่าถ้าเอาแค่วิธีการทำของมันเนาะถ้าไม่ใช่ที่จูเลียเรียกมันว่า Morning Pages อะไรเงี้ยคือเราทุกคนก็น่าจะมีการเขียนแบบเนี้ยกันอยู่แต่ไหนแต่ไรแล้วแหละเพียงแต่ว่าเราไม่ได้ตั้งชื่อมันสิ่งแรกของวันเนี่ยฉันขอลุกขึ้นมาเขียนบันทึกประจำวันอะไรนิดๆหน่อยๆก่อนหรือ
อืมอืม
เขียนวางแผนงานอะไรเงี้ยแต่ว่าเอาเข้าจริงแล้วว่า Morning Pages อะไม่ใช่การเขียนที่มีการวางแผนอะไรที่เราเราเข้าใจว่ามันคือไดอารี่หรือเปล่ามันคือบันทึกหรือเปล่า
อ่าข้อหนึ่งก่อน อ่า Morning Pages ไม่ใช่การเขียนนิยาย
เออ
ไม่ได้เป็นการคิดแล้วเขียน ข้อสอง Morning Pages ไม่ใช่การเขียน Diary Morning Pages คือการเขียนแบบไม่หยุดมือเลยอย่างต่อเนื่องเลย โดยเฉพาะใช้ปากกาสมุดเขียนแบบอย่างต่อเนื่อง ไม่หยุดคิดเลยอะอะไรที่ผุดขึ้นมาในหัวก็คือเขียนไปต่อเนื่องเรื่อยๆ โดยมีกรอบของจำนวนหน้าหรือจำนวนนาทีที่เราตกลงกับตัวเองอะครับว่าสมมติเราตกลงว่าจะเขียนสามหน้านะ ก็เขียนอย่าหยุดสามหน้า แล้วเวลาเขียนอย่าหยุดสามหน้าเนี่ยก็คือเขียนไม่ออกก็เขียนลงไปเลยว่าไม่รู้จะเขียนอะไรแล้วไม่รู้จะเขียนอะไรเนาะอย่างเมื่อเช้าที่เราเขียนก็อาจจะแบบว่ามันอาจจะเป็นตัวอย่างเช่น สวัสดีเช้าวันจันทร์โอ้ยไม่รู้จะเริ่มเขียนยังไงดีเลย ไม่มีอะไรในหัวเลย เมื่อคืนดูซีรีส์หนักไปหน่อย วันนี้มีประชุมอะไรบ้างเนี่ยดีหน่อยที่เตรียมสไลด์ไว้แล้ว แต่ก็ยังอยากแก้แต่ซีรีส์เมื่อคืนมันสนุกมากเลยนะเมื่อคืนเราได้คุยกับใครบ้างคือความคิดเรากระโดดไปกระโดดมาได้อะ
อืม
หรือถ้าเราไม่รู้ว่าจะเขียนอะไรอะก็เขียนลงไปเลยว่าไม่รู้จะเขียนอะไร ไม่รู้จะเขียนอะไรซ้ำๆไปอย่างเงี้ย
อืมอืมอืม
อืมเพราะนึกออกไหมตอนเราตื่นนอนอะหัวสมองเรายังเบอร์เบอร์ blank blank อยู่เนอะมันง่วงง่วงงุนงุนอยู่อย่างเงี้ย moment นะคือ moment ที่ดีที่จะเขียนมันลงไปประโยคที่เราเขียนบ่อยที่สุดในสมุดเราคือ ยังไงต่อไปวะ แล้วได้ยังไงต่อไปเนี่ยฉันต้องทำยังไงต่อไป
อืมอืม อืม
อืมก็เขียนมันลงไปแบบนั้น
อืมคือ
ให้จนครบสามหน้า
ก็อยากแนะนำให้ว่าถ้าจะให้เลือกระหว่างหากระดาษปากกามากับมีคอมพิวเตอร์อะไรเงี้ยลองลองเริ่มต้นที่กระดาษปากกาก่อนเพราะว่าเรารู้สึกว่าเอฟเฟกต์ไม่เหมือนกันเนาะเออกับอย่างที่สามก็คือเขียนทุกอย่างที่ผุดมาในกระแสสำนึกก็คือออกมาจาก
ไม่เหมือนกัน
stream of consciousness อะไรเงี้ยคือถ้าถ้าใครที่เคยอ่านแบบนิยายหรือวรรณกรรมที่เป็นแบบประเภทนี้เนาะกระแสสำนึกอะเราก็จะรู้ว่าเฮ้ยมันคือการพล่ามการพล่ามของคนเขียนเลยไม่ว่าอะไรที่ผุดขึ้นมาเดี๋ยวนั้นน่ะก็จับลงมาใส่หน้ากระดาษเลยทันทีอันนี้คือแบบตามหลักการใช่ป่ะ
อืมอืมอืม อืมอืมอืม
อยากชวนพี่โจคุยอีกเรื่องนึงมันมีคำที่น่าสนใจใน The Artist's Way คำว่า
อืม
brain drain เออผมรู้สึกว่าสนใจคือถ้าแปลความหมายมันก็คือการระบายทุกอย่างที่อยู่ในแบบสมองในหัวของเราออกมาบนหน้ากระดาษ
ภาษาเราเรียกว่าอะไรรู้ป่ะพี่เนต
อืม
เรียกว่าอ้วกมันออกมา
เออเออเออ
คือแบบว่ามีอะไรก็อ้วกอ้วกพ่นพ่นมันออกมาเว้ย
<laughs> ว่าเออ เออ
มันคืออย่างนี้ประเด็นคือการเขียนแบบต่อเนื่องไม่หยุดเลยเนี่ยโดยที่ไม่ต้องหยุดคิดด้วยนะ
อืม
ห้ามอ่านด้วยนะว่าสิ่งที่เราเราเขียนไปอ่านว่าอะไรเขียนมาเอาเรื่อยๆ psychology มันคือสิ่งนี้พี่เน้นเป็นการฝึกที่ จะไม่ฟังเสียง censor mind หรือเสียงที่จะคอย edit ในหัว
อืม
คนเรามันมีแนวโน้มที่จะแบบว่าเออเราเราเราคิดเราดีพอหรือยังวะเราแบบเก่งยังวะเราคิดได้ครบรอบด้านหรือยังที่เราเขียนไปเนี่ยมันมันดีหรือยังอะไรเงี้ย
อา
พื้นที่ตรงเนี้ย Morning Pages เนี่ยมันไม่ใช่พื้นที่ที่คุณจะมาเขียนวรรณกรรม หรือสร้างสรรค์งานศิลปะเอกของโลกใด ๆ
อือ ๆ ๆ ๆ
มันเป็นพื้นที่ที่คุณสามารถอ้วกมันออกมาให้ห่วยที่สุดยังไงก็ได้ กติกามีอยู่ว่าสมุดเล่มนี้ห้ามให้ใครอ่านเลย
อืม
อืมและแม้กระทั่งตัวคุณเองนะ อย่างน้อยก็ผ่านไปสักเดือนหรือสองเดือนค่อยกลับมาอ่านอ่ะ
ใน ในหนังสือ The Artist's Way บอกเลยว่าแม้แต่คุณเองอ่ะจะอ่านได้เมื่อเวลาผ่านไปแล้ว แปด สัปดาห์
ใช่ อย่างน้อยก็แปดสัปดาห์ก็คือสองเดือนผ่านไปสักพักหนึ่งมันไม่ใช่ที่ที่คุณจะกลับมาอ่านอ่ะ
แปด สัปดาห์คือสองเดือนเออ แปลว่าความหมายของการแบบเขียน สาม หน้าเนี้ยออกไปอ่ะ คือไม่ได้หมายความว่าแบบเขียนจบ สาม หน้าปุ๊บ ไหนฉันขอแบบอ่านหน่อยเนาะว่าแบบมันมีอะไรบ้างที่ฉันเขียนออกมาแล้วก็เอาไปทำงานต่อ แปลว่าฟังก์ชันของมันไม่ใช่ใช่ป่ะไม่ใช่การเขียน
อืมอืมอืม ไม่ใช่เคยเขียนแบบนั้น
draft ของการทำงานเนาะเออ
ไม่ใช่ไม่ใช่
ไม่ใช่ first draft ของคุณนะ
ไม่ใช่การวางแผนในการทำงานอะไรแบบนั้น
เออเออมันคือแค่อ้วก <laughs> อย่างที่บอกว่าพี่โจ
มันคืออ้วก
คือตื่นมาแบบหัวบวมสมองบวมเต็มไปด้วยแบบถ้อยคำอะไรที่อัดแน่นขึ้นมาอะไรเงี้ย
เออหัวบวมเนี่ย
แล้วก็อ้วกออกมากองลงในหน้ากระดาษ แล้วเก็บสิ่งเนี้ยไว้ในลิ้นชัก
แล้วจริงๆ เอาแบบจริงๆแล้วอะพื้นที่ตรงเนี้ยที่เราเจอของจริงนะพี่เน้นเป็นพื้นที่ที่เราเขียนความคิด negative เยอะมากเนาะเช่นพูดง่ายๆว่าบ่นอะ
อืม อ่า
หรือด่าด่าใครต่อใครไม่พอใจหรือเศร้ามากๆหรือเวลาเราเราเหงามากๆอืม
ใน The Artist's Way บอกว่าแบบให้รู้ไว้เลยว่าสิ่งที่จะอยู่ใน Morning Page ของทุกคนแทบจะทุกคนเนาะไม่ใช่เรื่อง positive เป็นหลัก
เออส่วนใหญ่จะเป็นเรื่อง negative ด้วยซ้ำซึ่งไม่เป็นไร
จะเป็นเรื่อง negative เออเออเออ เรื่อง เรื่องแบบว่าด่าตัวเอง
อืม
บ่นน้อยใจ น้อยใจตัวเอง น้อยใจคนรอบข้าง น้อยใจในความสัมพันธ์ หรือก่นด่าสิ่งที่เจอมาแบบเมื่อวานนี้หรือทั้งสัปดาห์
อืมอืม
หรือทั้งเดือน หรือชีวิตทั้งชีวิตเลย
หรือปัญหาที่คิดไม่ออกก็ก็คือไม่รู้จะด่าใครด้วยซ้ำบางครั้งเราก็อัดอั้นตันใจไม่รู้ว่าจะต่อว่าใครอะไรอย่างเงี้ย
อืม อืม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 
ก็เขียนความรู้สึกอัดอั้นนั้นอะออกออกมาอยู่ในกระดาษ
สมุดที่เอาไว้เขียน Morning Page กับสมุดที่ไว้เขียนบันทึกกับ Diary อ่ะควรจะเป็นแบบว่าสองสิ่งที่แยกกันเก็บหรือหรือมีหน้าตาไม่เหมือนกันหรือ
เออคนละอันกัน อืมคนละอันกัน
บอกแฟนคุณสามีคุณแบบภรรยาคุณไว้เลยว่านี่คือ Morning Page ของของฉัน
ของฉันอย่าไปอ่าน
กฎคือห้ามอ่าน
หรือเราอ่ะก็ไม่ควรไปอ่าน Morning Page ของใคร
อืม
มันมันเป็นพื้นที่พื้นที่ super safe privacy ปลอดภัยของเขาอะไรอย่างเงี้ย
อืมอืมอืม
หลักๆคือเราไม่ควรอ่าน Morning Page กันเพราะฉะนั้นเป็นที่เฉพาะพิเศษของเราพี่เนทมันคือไม่ต้องกังวลเลยว่าสิ่งนั้นจะเป็นอะไรถึงแม้ว่าเราจะเขียนอะไรค่อนข้างแย่ถือว่าเขียนคำหยาบหรือว่าเขียนระบายความรู้สึกโกรธมากๆอะไรอย่างเงี้ยแต่พอเขียนออกไปมันเกิดอะไรขึ้นรู้ป่ะคำพูดเหล่านั้นอ่ะมันเคยอยู่ในหัวเราตอนนี้มันออกมาอยู่ในกระดาษอย่างเป็นรูปธรรม
อืม อืม
แล้วมันทำให้ตัวเราเบาสบายกับปัญหานั้น แล้วแล้วแล้วปัญหานั้นจะค่อยๆคลี่คลายลงอ่ะเพราะว่ามันเป็นรูปธรรมอยู่ในกระดาษนั้นแล้ว
อืมอืม
อืมอันนี้พูดในแง่ความโกรธเนาะหรือความแบบไม่พอใจอะไรเงี้ยแต่โจ้เรารู้จัก Morning Pages เนี่ยตอนที่เราอยู่อเมริกาเมื่อ ยี่สิบห้า ปีก่อนแล้ว แล้วเรารู้สึกเหงา เพราะเราอยู่คนเดียวในที่อเมริกาแล้วการเขียน Morning Pages อะมันมีอีกข้อดีอีกอย่างหนึ่งคือ มันเหมือนเป็นการยืนยันว่าเรามีตัวตนอยู่บนโลกใบนี้เราซึ่งไม่มีใครเลยที่เรารู้สึกว่าเราไม่มีใครโดดเดี่ยวอยู่คนเดียว แต่พอเราเขียนมันออกมา มันเหมือนมีตัวตนเราอยู่ในสมุดเล่มนี้ไม่ว่าเราจะรู้สึกเหงาเศร้ามีความสุขกับการกินกาแฟกับการไปร้านอาหารไปเจอหนังสือดีๆ มันเหมือนมีตัวเราอยู่อยู่บนโลกใบนี้อีกคนหนึ่งนะอะไรเงี้ย
อืม ผมสนใจอีกประเด็นหนึ่งในหนังสือ The Artist's Way เนาะคุณจูเลียพูดถึงเรื่องการทำงานของสมองซ้ายกับสมองขวาไว้ค่อนข้างเยอะใช่ป่ะแล้วก็พูดว่าจริงๆแล้ว Morning Page เนี่ยมันคือการอนุญาตให้ฝั่งซ้ายลงมาเขียนใช่ป่ะเพราะว่าปกติเราเมื่อทำงานเขียนเนี่ยจะให้แบบว่าทั้งสมองฝั่งซ้ายและขวามาร่วมมือกันทำงานเขียนอยู่แล้วเพราะเราต้องคิดต้องวิเคราะห์ต้องแบบสังเคราะห์เรื่องต้องอะไรต่างๆนานาอะไรเงี้ยแต่ว่าสิ่งที่มาพร้อมกับฝั่งขวาของเราสมองฝั่งขวาของเราอ่ะมันคือความคิดเชิงตรรกะแต่คุณจูเลียบอกว่าไอ้ความคิดเชิงตรรกะเนี่ยเท่ากับเซนเซอร์ใช่ป่ะแล้วก็แต่ทำไมถึงต้องมีเซนเซอร์เพราะว่าไอ้ความคิดเชิงตรรกะเนี่ยจริงๆแล้วมันเป็นความคิดเพื่อให้เราเอาชีวิตอยู่ให้รอดนี่แหละแล้วการรอดของเราอ่ะเราก็จะใช้แบบว่าฝั่งแบบคิดอย่าง
อืม
critical thinking อ่ะมาเพื่อวิเคราะห์ประเมินเพื่อว่าเฮ้ยถ้าเกิดเราคิดและตัดสินใจหรือแม้กระทั่งเขียนออกไปพูดออกไปสิ่งเนี้ยมันจะทำให้เราไม่ตายนะ <laughs> คือคือพูดง่ายๆว่าไม่พูดห่วยๆหรือแบบแย่ๆออกไปเพื่อที่จะมีผลอะไรตามมาบ้างจากการกระทำนั้นแต่คุณจูเลียบอกว่าการเขียน Morning Page เนี่ยมันไม่ใช่ขั้นตอนของการพูดหรือเขียนหรือทำแบบนั้นไงมันคือเรานั่งอยู่กับตัวเองอะแปลว่าไม่ได้มีใครมาจ้องทำร้ายเราตอนที่เรานั่งเขียนสามหน้านั้นเพราะฉะนั้นเอาเก็บไอ้ตัวฝั่งขวาไว้ก่อนอนุญาตให้ฝั่งซ้ายออกมาทำงานอย่างเต็มที่เหอะ
พอพี่เนทพูดอย่างเงี้ยเราเห็นภาพให้ทุกคนนึกถึงการ์ตูนเรื่อง Inside Out ที่มันมีการ์ตูนมีตัว happy มี joy มี grief มีตัวเศร้ามีอะไรเงี้ยถ้าเรื่องเนี้ยมันเป็นสมองเราอ่ะมันก็จะมีสมองเราหลาย part เนอะ part ที่เป็น critical thinking part ที่เป็น creative thinking แล้วก็มี part สมอง thinking อื่นๆละอยู่ในหัวเราอะไรเงี้ย
อืมอืม
ตั้งแต่เด็กจนโตมา พวกเราทุกคนน่ะใช้สมองในการเรียนรู้ในการเรียนสมองส่วน critical thinking เราจะค่อนข้างแข็งแรง เราฝึกคิดวิเคราะห์ว่าเออถ้าแบบ A บวก B เท่ากับ C นะ แล้วก็เออ
อืม ซึ่งมันความสำคัญในการเรียนรู้เนาะเออ
ซึ่งสำคัญไม่ได้ไม่ได้ไม่สำคัญนะ ในสมองในการแบบคิดแบบ critical หรือ logic thinking อะไรเงี้ย
อืมอืม
แต่คนที่ทำงาน creative อ่ะมันก็ need สมองส่วน creative thinking ไง
อ่า
แล้วเป็นสิ่งที่เราไม่ค่อยได้ฝึกมานานแล้ว เราเคยฝึกตอนที่เราอยู่อนุบาลที่เราต่อเลโก้หรือเราเล่นจิ๊กซอว์หรือว่า
ใช่ใช่ใช่หรือวาดรูปกันอะไรเงี้ยเออ
หรือเราไปทะเลกับเพื่อนแล้วก็แต่งตัวบ้าๆบอๆแบบกระโดดแบบว่าถ่ายรูปเซลฟี่อะไรกันอะไรเงี้ย
อืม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 
เราก็ใช้บ้างแหละ แต่ว่าเราไม่ได้ฝึกกล้ามเนื้อสมองส่วน creative thinking แบบจริงจังอะไรเงี้ย Morning Pages นี่แหละเป็นพื้นที่ที่เราจะได้ฝึกสมองส่วน creative thinking แบบจริงจัง
ผมผมนึกภาพอย่างนี้คือตอนตื่นมาตอนเช้าว่าตอนที่แบบว่าสลึมสลืองอเงียอยู่เนี่ยนะปล่อยให้สมองฝั่งขวามันงัวเงียไปก่อนแต่ว่ารีบปลุกไอ้ฝั่งซ้ายเนี่ยขึ้นมาแบบว่าเฮ้ยตื่นตื่นตื่นระหว่างที่มันมายังงัวเงียสลึมสลืออยู่เนี่ย
อืม มันยังเบลอเบลออยู่อะไรอย่างเงี้ย
แอบแบบฉวยโอกาสจังหวะเนี้ยมาทำสิ่งมันยังไม่รู้แล้วกันว่าเรากำลังทำอะไร
เราฝึกวิจารณ์ตัวเองมานาน แล้วเราคุ้นมากเลยที่เราจะวิจารณ์ตัวเองเร็วมากเลย ฉันจะทำได้เหรอวะสิ่งนี้ แกเป็นใครเนี่ย แกจะมาทำโปรเจกต์นี้ได้ แกเป็นคนที่เป็น weakest link เป็นตัวอ่อนที่สุดในกลุ่มหรือตอนนี้เลยนะ
อืม
เราเราฝึกวิจารณ์แบบนี้กันมาบ่อยๆอ่ะ แต่พอเราเขียน Morning Pages มันเจออะไรรู้ป่ะ เราได้ยินเสียงด่าเนี่ย แล้วเราเห็นว่า เฮ้ย จริงๆแล้วเสียงเนี้ยมันคือเสียงที่เราเคยถูกพ่อแม่ดุตอนเด็กเคยเคยเป็นเสียงที่ครูซึ่งไม่เข้าใจเราวิจารณ์งานเราต่อหน้าชั้นเรียน หรือเป็นเสียงเพื่อนที่เคยหัวเราะเยาะเราถึงเรื่องบ้าๆบอๆที่เราทำหรือว่าเพื่อนที่เคยล้อเลียนอะไรเราต่างๆ มันทำให้เราเห็นไงว่าเราไม่ได้เป็นอย่างนั้น แล้วบอกไว้ตรงนี้เลยนะว่า Morning Pages ทำให้เราเข้าใจว่าไอ้เสียง negative เหล่านั้นมันไม่เคยเป็นความจริงเลยเว้ยมันมันจะทำให้เราทะลุจากด้านความกลัวหนึ่งอ่ะมันทะลุความกลัวออกไปเขียนเนี่ยนะฉันกลัวเฮ้ยกลัวจังเลยว่ะวันนี้ต้องประชุมซึ่งแบบว่าโคตรไม่พร้อมเลยว่ะอย่างนั้นอย่างนี้อย่างนั้นแต่สุดท้ายมันจะมันจะหลุดออกมาเองอ่ะเอาตกลงกลัวอะไรกันเนี่ยสไลด์ก็เตรียมครบยี่สิบหน้าแล้วจึงจะเอาอะไรอีกต้องดีอะไรขึ้นกว่านี้อีกเหรออะไรเงี้ย
อืม
มันจะมีเสียงอีกเสียงหนึ่งซึ่งอันนั้นอ่ะเป็น small voice หรือ inner voice เล็กๆมันคือเสียง creative voice หรือ creative thinking นั่นเองที่เขาพยายามจะมีตัวตนอยู่ในเราเนี่ย
อืมผมชอบอีกอันหนึ่งที่บอกว่าเฮ้ยมันไม่มีวิธีที่เรียกว่าถูกหรือผิดสำหรับการเขียน Morning Pages เนาะเออแต่ละคนน่ะสามารถเอาหลักการพื้นฐานอันเนี้ยไปปรับใช้ให้เป็นแบบของตัวเอง เช่นสมมติว่าผมเป็นคนตื่นสายอะไรเงี้ยเออ
อืมอืมอืม
ก็ Morning Pages ของเราก็อาจจะเป็นแบบ Morning Pages ที่เขียนตอนแบบ สิบเอ็ดโมงหรือบ่ายโมงก็ได้
อืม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 
ใช่ป่ะหรือถ้าเกิดแบบว่าเฮ้ยมันไม่ได้จริงๆอ่ะเพราะว่าตอนตื่นขึ้นมาก็จะเต็มไปด้วยเสียงเจียวจ้าวในบ้านแบบว่าต้องปฏิสัมพันธ์คนตั้งแต่แบบตื่นนอนเลยอะไรเงี้ย Morning Pages ก็อาจจะกลายเป็นสามหน้าตอน
ก่อนนอนก็ได้เออ
ก่อนนอนเออหรือตอนแบบว่าอาบน้ำเสร็จแล้วก็แบบแต่เข้าจริงๆแล้วอ่ะมันคือกระบวนการทั้งหมดอ่ะมันคือการสร้างพฤติกรรมต่างหากเนาะว่าแบบเอ้ยยังไงก็ได้ขอให้ปรับให้เป็นพฤติกรรมที่คุณทำได้ทุกวัน
อ่า อ่ะอ่ะแต่ตอนเช้ามันก็มีข้อดีคือมันเหมือนถ้าเราเซตพฤติกรรมนี้ไว้ตอนเช้าทั้งวันเราจะเป็นวันที่ดีเหมือนเรา
อืม
set set mood ของเราไว้ก่อน
ผมว่ามันมีผลเหมือนกันนะว่าเอ้ยในหัวของเราอ่ะมันมีความคิดอะไรอยู่ตอนที่ตื่นนอนตอนเช้ากับตอนที่ก่อนจะนอนผมว่ามันมันน่าจะเป็นชุดความคิดคนละแบบกัน
ใช่ แต่ก่อนนอนก็มีข้อดีคือมันเหมือนแบบเราได้เคลียร์แบบว่ามลพิษทางความคิดเราออกไปเอออ้วกไปให้หมดเราก็จะหลับสบายละสบายขึ้นอะไรเงี้ยมันก็มีข้อดีคนละแบบก็ลองไปปรับใช้ดูแต่แน่ๆพี่เนทพูดคำนี้ออกมาถูกเลยมันเป็นพฤติกรรม
อ้วกก่อนนอน เออเออ อืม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  อืม อืม
พอเป็นพฤติกรรมข้อหนึ่งคืออะไรคือคุณต้องฝึกมันไม่มันไม่ได้มาง่ายๆพูดว่าสามหน้าเนี่ยเฮ้ยสบายพอเอาจริงๆอ่ะหน้าหนึ่งก็อ้วกแตกแล้วบอกเลยนะโดยเฉพาะคนที่ทำใหม่ๆอะไรเงี้ย
อืม
ก็ไม่ต้องซีเรียสกับตัวเองนะก็เอาเท่าที่ตัวเองได้แต่ว่าอ่ะถ้าสามหน้าเยอะไปวันถัดไปก็ลองกำหนดว่าเป็นสักหนึ่งหน้าก่อนไหมแล้วค่อยๆทำแต่
อืม
ต้องทำทุกวัน เพราะมันคือพฤติกรรมไง
อ่า เออ
จนกว่าเราจะทำจนติดอ่ะ ครึ่งหน้าก็ยังดี
คือ หนังสือ The Daily Stoic อ่ะของช่วงวันช่วงช่วงวันสองวันนี้พอดีเลย พูดถึงเรื่องนี้พี่โจพูดถึงเรื่อง uh, The Chain Method ถ้าจะทำอะไรให้กลายเป็นแบบนิสัยให้กลายเป็น habit เนี่ยคุณจะต้องทำ habit ตัวที่ตั้งใจจะให้เป็นพฤติกรรมประจำของเราอะต่อข้อเป็นโซ่ยาวๆห้ามเบรกมัน
อืม อืม
หมายความว่าอะไรอ่ะสมมติว่าเราอยากทำพฤติกรรมการเขียน Morning Pages ตอนเช้าเป็นอย่างแรกตอนตื่นนอนอะไรเงี้ยถ้าเป็นผมนะผมแนะนำว่าถ้าเรามีสมุดโน้ตอีกเล่มแล้วกันหรือสมุดที่เราไว้จดบันทึกประจำวันเขียนไดอารี่อะไรเงี้ยลองทำ tracker ดูว่าวันนี้ได้เขียน Morning Pages แล้วหรือยังแล้วพยายามต่อจุดเนี้ยอย่าให้จุดขาด
อืมอืม
ใช่ป่ะแล้วอย่างหนึ่งอ่ะคือความพยายามที่จะเขียน Morning Pages ละกับความพยายามที่สองก็คือทำทุกอย่างให้เป็นแบบเชนให้เป็นแบบห่วงโซ่ว่าถ้าเกิดคุณเริ่มแล้ววันแรกควรจะต้องมีวันที่สองวันที่สามวันที่สี่แล้วต่อเป็นสัปดาห์ต่อเป็นเดือนให้ได้เรื่อยๆอะไรเงี้ยมันถึงจะกลายมาเป็นแบบ
อืมอืม
habit
พฤติกรรมเป็น habit ได้เออ
อ่า อืม
และ habit นี้นะมันมันมัน develop ได้หลายอย่างนะพี่เน้นคือเราเริ่มต้นจาก morning pages คือตอนเช้าเริ่มต้นแบบว่าอ่ะปัจจุบันนี้ก็คือประมาณ สิบห้า นาทีถึง สามสิบ นาทีแล้วแต่วันอะไรเงี้ยทีนี้ระหว่างวันน่ะเราใช้สิ่งนี้บ่อยมากนะอย่างเช่นแบบสมัยก่อนออกกองแล้วช่วงเบรกกองแล้วแบบก็แอบไปเข้าห้องน้ำแล้วก็พิมพ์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 สักห้านาทีเพื่อที่ตัวเราจะ calm down ตัวเราหรือว่าจะแบบพูดภาษาเราก็คืออ้วกอะไรทุกอย่างออกมาอ้วกทั้งความเครียดทั้งความคิดทั้งอะไรก็แล้วแต่ออกมา
อืมอืมอืม
จริงๆแล้วมันเป็นสิ่งคล้ายๆกับการนั่งสมาธิหนึ่งนาทีสองนาทีหรือห้านาทีหรือครึ่งชั่วโมงนั่นแหละเพียงแต่ว่าสำหรับโจ้อะการเอามือลงไปเขียนน่ะมัน connect หรือมันง่ายมันง่ายเรามันถือว่าอย่าหยุดเขียนมืออย่างเงี้ยกับกับการนั่งแล้วกำหนดสมาธิจะจดจ่อลมหายใจอะไรเงี้ยสำหรับการเขียนของเรามันทำง่ายอ่ะ
อืม ผมอยากแชร์เรื่องเรื่องของตัวเองนิดนึงตอนที่ทำ
อืม
Morning Pages จนกลายเป็นนิสัยเนี่ยคือเราจะได้ the act of writing เนี่ยพฤติกรรมการเขียนเนี่ยจับปากกาแล้วก็เขียนลงบนหน้ากระดาษเนี่ยไปเป็นพฤติกรรมแบบต่อเนื่องอย่างอื่นคือนอกจากเขียนแบบ Morning Pages แล้วเนี่ยตอนที่เรานั่งทำงานไปด้วยอ่ะผมชอบที่จะมีกระดาษอีกแผ่นหนึ่งกับปากกาวางอยู่ในมือตอนที่คิดงานไม่ออกอะไรเงี้ยแล้วผมมาสังเกตแบบว่าแบบเฮ้ยมือเราอะขยับเขียนอะไรวะอะไรเงี้ยแล้วหลายๆวันหลายๆครั้งที่เราแบบคิดงานอยู่ทำอะไรไม่ออกอะไรเงี้ยอยู่ดีมือของเราครับมันเหมือนแบบเขียนอะไรไม่รู้ไปเรื่อยอะไรเงี้ยแล้วแล้วผมรู้สึกว่าพฤติกรรมเนี้ยพฤติกรรมตอนที่แบบคิดอะไรอยู่ลอยๆแล้วแบบมือมันอัตโนมัติว่ามันจำเป็นที่จะต้องแบบว่าเอาสิ่งที่อยู่ในหัวผุดๆมาเนี่ยลงไปอยู่ในหน้ากระดาษเพราะฉะนั้นแบบพอพอหมดวันอันนี้ไม่ใช่
อืม
Morning Pages เนาะก็เลยแบบอ่านอ่านทวนได้ว่ามันคืออะไรสมัยก่อนตอนที่ผมทำงานเป็นโปรแกรมเมอร์อะไรเงี้ยก็ทำงาน coding เนาะซึ่งมันเป็นภาษา coding อะไรเงี้ยแต่ข้อสงสัยก็คือพอท้ายวันปุ๊บกระดาษที่มันเต็มหน้าขึ้นมาเราเขียนอะไรไปวะที่มันไม่ใช่เกี่ยวกับภาษาเรื่อง coding เลยมันก็จะเป็นคำที่ผุดออกมาแบบเรื่องหัวหน้าเรื่องแบบว่าอยากกลับบ้านมั่งหิวข้าวมั่งอะไรนั้นนี้แหละสมองฝั่งหนึ่งเราทำงานอยู่แต่สมองอีกฝั่งหนึ่งมันเหมือนทุรนทุรายที่จะออกมามันก็เลยออกมาผ่าน มือของเราอะไรเงี้ยเอออันนั้นเป็นอย่างหนึ่งเนาะอย่างที่สองอ่ะผมรู้สึกว่า
อืมอืม
acting ของการเขียนแล้วก็ขยับมือไปเรื่อยๆเนี่ยบางทีอ่ะผมเอาไปใช้ในตอนที่ไม่รู้จะทำอะไรดีแล้วอยู่กับคนหลายๆคนน่ะแต่ไม่รู้จะวางท่าหรือทำปฏิกิริ
อืม อืม หรือจะคุยกับเขายังไง
ยาอะไรอะไรเงี้ยก็เลยเอากระดาษขึ้นมาแล้วก็เอามือแบบเขียนไปเรื่อยๆเรื่อยๆแล้วก็กลายเป็นเขียนอะไรก็ไม่รู้ที่ผุดขึ้นมาในสมองอะไรเงี้ยอยู่ดีๆก็ได้
ก็เขียน อืม
habit ที่มันสะท้อนออกมาในพฤติกรรมหลายๆอย่างข้างนอกอื่นๆอีก
เรา เราเราแชร์พี่เน็ตเรื่องหนึ่งว่าเราเราเคยเจอเหตุการณ์นี้ ก่อนอื่นบอกก่อนว่า Morning Pages เนี่ยเป็นอะไรที่มหัศจรรย์เกินกว่าที่ทุกคนเข้าใจจากสิ่งที่เราพูดแน่ๆ ไปลองทำดูเราจะเจอเอง สิ่งที่เราเจออย่างเช่น มีอยู่ช่วงเราคิดบทไว้แล้วเราคิดตัวละครแบบว่าพระเอกนาย A ทำนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยนั่นคือสมองส่วนคิด critical thinking logic thinking เนาะวันๆก็นั่งวางดีไซน์อ่ะก็แบบตัวละคร A ไปเจอ B conflict เขาคืออะไรนะปัญหาคือ
อันนี้ต้องบอกว่าชวนสมองฝั่งขวามาทำงานด้วยอ่า
อันนี้คือ critical ฝั่งขวามาเต็มที่ แล้วเราก็จะหมกมุ่นกับเรื่องราวของนาย A นี้อยู่ใช่ปะ
อืม
แต่พอแบบตื่นมาตอนเช้าแล้วเราแบบฟรีๆอ่ะนาย A ก็หลุดออกมาแหละว่าเออวันนี้จะต้องคิด conflict แล้วก็ situation ของนาย A ให้ออกนู่นนี่นั่นนะแต่แบบแบบว่าสุดท้ายแบบเอ้ยแล้ว C ล่ะ C แบบงั้นงี้งั้นงั้น C แบบว่างั้นงี้งั้นงี้งั้นงู้นสรุปว่าอยู่ๆมีตัวละครตัวใหม่ใครก็ไม่รู้อ่ะผุดขึ้นมาใน C ผุดขึ้นมาในเรื่องเฉยเลย
อืม
แล้วแล้วพอเวลาแบบเขียนเสร็จแล้วมันตกใจอะว่าเฮ้ย C คือใครวะกูไม่ได้คิดมาจากไหนวะ
อืม
แล้วแล้วสนุกกว่า A อีกแล้วมันกลายเป็นว่าเรื่องเราก็เปลี่ยนไปเป็นให้เป็นเรื่องของ C ขึ้นไปเลย คือกิจกรรมเนี้ยมันมี psychology ของมันนะว่ามันคือการ cut through the censor คือเราฝึกไม่ฟังเสียงอีโก้ของเราอะแล้วทะลุอีโก้ลงไปให้ถึงตัวเราที่เป็น true self
อืม
เพราะมันปลอดภัยแล้วมันต่อเนื่องแล้วมันไม่ต้องมามาวิจารณ์ตัวเองอะไรเงี้ยมันก็เลยลงไปที่ตัวตน true self หรือที่ spiritual ของเราได้ง่ายเหมือนเรื่องเรื่องตัวละครที่พี่โจเล่าเมื่อกี้นะมันคืออีโก้โจก็คิดว่าตัวละครต้องเป็น A สิแต่จริงๆแล้วลึกๆสิ่งที่เราข้างในลึกๆอยากจะเล่าอ่ะมันเป็นเรื่องของ C ไม่ใช่เรื่องของ A แล้วพอเราเชื่อเราฝึกที่จะเชื่อไว้ใจแล้วฟังเสียงนี้ขึ้นเรื่อยๆเราก็จะ connect กับตัวเรามากขึ้นเรื่อยๆอ่ะมันทำให้เรารู้จักส่วนที่ลึกลงไปแล้วพอส่วนที่ลึกลงไปงานของเรามันก็จะมีมิติขึ้นสมมติเรางานทำงานออกแบบอะไรสักอย่างหนึ่งหรือว่าวางแผนงานอะไรสักอย่างหนึ่งอ่ะการที่รู้แบบ
อืม
start with why เรารู้ว่าเราทำโปรเจกต์นี้ทำไมอ่ะมันสำคัญกว่าการวางแผนเหมือนเราไปบังคับเขานะเขาต้องเป็นแบบหนึ่ง สอง สาม สี่แต่บางครั้งมันอาจจะทำแค่หนึ่งแล้วกระโดดไปหกเลยก็ได้เพราะว่ามันมันเพียงพอแล้วหรืออะไรอย่างเงี้ย
อืมอืมอืม
อืม
Morning Pages เนี่ยพี่โจผมอยากสรุปให้ว่าการทำ Morning Pages เนี่ยมันช่วยแก้สิ่งที่ไม่ดีในตัวเราอะไรได้บ้างสำหรับผมนะครับผมรู้สึกว่าอย่างแรกอ่ะมันคือการแก้นิสัยการวิจารณ์ตัวเองใช่ป่ะอย่างที่สองคือมันแก้นิสัยการเซนเซอร์
อืม อืม
self censor ตัวเองเลยว่าแบบเฮ้ยเรื่องนี้พูดได้ไหมนะเรื่องนี้พูดแล้วแบบคนอื่นจะรู้สึกยังไงเขามาอ่านแล้วจะแบบโพสต์สิ่งนี้ไปแล้วแบบจะมีผลอะไรเกิดขึ้นกับธุรกิจเราบ้างอะไรเงี้ยแต่ Morning Pages อ่ะมันคือการสร้างพื้นที่ที่ปลอดภัยมากๆที่แบบรู้เลยว่านี่คือกฎว่าแม้แต่ตัวเราเองก็ยังอ่านไม่ได้คนอื่นก็อ่านไม่ได้อีกอันนึงที่ที่ได้ มาก ๆ เลยพี่โจคือมันช่วยแก้ความเป็น perfectionist ของตัวเอง
อืมใช่
เออเพราะเรารู้ว่าสิ่งที่เขียนออกมาใน Morning Pages อ่ะมันไม่มีทางที่จะ perfect
อืม
เขาเรียกว่าสิ่งที่ perfect ของ Morning Pages คือความไม่ perfect ของมันเนี่ยแหละ กับอันสุดท้ายพี่โจมันคือปกติแล้วเนี่ยตอนเช้าตอนตื่นนอนเนาะหลาย ๆ ครั้งอ่ะเราตื่นมาพร้อมกับความรู้สึกกระวนกระวาย แล้วก็ประหม่าหรือว่ากังวลกับอะไรบางอย่างที่เราอาจจะต้องแบบตัดสินใจหรือทำงานในวันนี้อะไรเงี้ยแล้วแล้วแต่ก่อนอ่ะเราพกเอาความกระวนกระวายความประหม่าความกลัวความอะไรต่างๆเนี่ย ไปกับเราทั้งวันเลย แต่ว่าการเขียน Morning Pages เนี่ยคือมันเหมือนกับได้เอาอารมณ์ต่างๆ พวกนั้นน่ะที่มันเป็นแบบ negative thought ทั้งหมดเนี่ยไปลงไว้ในหน้ากระดาษก่อน วันแรกๆอาจจะดึงน้อยๆเนาะแต่ถ้าเขียนจนเป็นนิสัยอ่ะมันสามารถแบบดึงเอาความรู้สึกกระวนกระวายกลัวประหม่าไม่กล้าเผชิญหน้าต่างๆ เหล่านั้นที่เราจะต้องแบบว่าจำเป็นที่จะต้องเอาตัวเองไปทำงานทั้งวันนั้นน่ะตัวเราไปอยู่กับเราไปอีก เจ็ดแปด ชั่วโมงทั้งวัน เราก็จะทำงานไปด้วยแบบอารมณ์ต่างๆ เหล่านั้นที่เราตื่นมาพร้อมกัน แต่ว่าตอนที่เราเขียน Morning Pages แล้วพยายามเอาสิ่งต่างๆ เหล่านี้ที่มันอยู่ในหัวเราตอนเช้าตอนตื่นนอนอะออกมาอยู่ในหน้ากระดาษอะผมรู้สึกว่า มันเหมือนปลดล็อกพวกนี้ออกไปอยู่ให้มันแบบอยู่กับที่กับทางของมัน และสิ่งนี้มันส่งผลให้แบบว่าตัวเองเป็นคนที่ไม่พูดอะไรพล่อยๆโพล่งๆลงไปในโซเชียลไม่ไม่ตั้ง status อะไรที่บอกว่าแบบ
อืมอ่า เออโพล่ง
เฮ้ยตื่นมาปุ๊บแบบ กูอยากด่าหมาสักตัวนึงกูก็ด่าเลยอะไรเงี้ยแต่ว่าเอาอาการการอยากด่าหมาเนี่ยไปอยู่ใน
ๆใช่ เออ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 
Morning Pages ซะมันก็เลยแบบว่าโอเคก็ได้ปลดปล่อยมันไปแล้ว อันนี้คือสิ่งที่รู้สึกว่าเป็นผลที่เห็นแบบชัดเจนมากๆ
อุ้ยพูดประเด็นนี้นะพี่เนทเวลามีคนชมพี่โจว่าเนี่ยโหพี่โจช่างเป็นแบบคนที่อบอุ่น มีน้ำเสียงที่อบอุ่นอะไรอย่างเงี้ยมึงมาดู Morning Pages กูเลย
<laughs> ขอให้มาอ่าน Morning Pages ก่อน
ขอให้มานั่งอ่านมาอ่าน Morning Pages ฉันเลยเพราะว่าฉันฉันอ้วกไปในนั้นหมดแล้วไง
อืม เออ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 นึกถึงนึกถึงแบบประธานาธิบดีสหรัฐอเมริกาคนหนึ่งอะใช้วิธีการเขียน
เออ เออ
Morning Pages เป็นจดหมายด่าเพื่อนร่วมงานทุกคน
เออ อับราฮัมลินคอล์นลินคอล์น
<laughs> ใช่ป่ะ
อี hate letter
เออ
คือคือเขียนจดหมายด่าแต่ไม่ได้ส่ง
เออเออเออเนาะ
อืมอืม มันเป็นอารมณ์ปกติอะพี่เนทการที่เราทุกคนจะมีความโกรธหรือมีอื่นๆอะไรอย่างเงี้ยแต่แต่ข้อหนึ่งก่อนอยากเคลียร์สิ่งนี้ก่อนว่าการเขียน Morning Pages เนี่ยนะมันไม่จำเป็นต้องขึ้นกับอารมณ์นะว่าฉันโกรธฉันต้องเขียนหรือว่าฉันอยากเขียนจังเลยวันนี้ฉันต้องเขียนอะไรเงี้ย
อืม
มันเป็นพฤติกรรมเนอะพฤติกรรมแปลว่าคือการกระทำไม่ขึ้นกับอารมณ์
อืมอืม
ไม่ว่าจะไม่อยากเขียนแค่ไหนก็เหมือนแบบเราลืมตาขึ้นมาก็ทำทำให้มันจบจบไปอะแล้วมันเกิดอะไรขึ้นมันจะสอนเราในการทำงานครีเอทีฟต่างๆอะเหมือนที่เราอยากเขียนนิยายหลายคนอาจจะนั่งรอนิยาย แล้วก็แบบรอองค์ลงอะไรเงี้ยมันไม่มีวันนั้นหรอกมันก็คือเริ่มต้นแล้วก็ทำงานก็คือทำงานเลยอ่ะมันทำให้เราฝึกพฤติกรรม การทำงานสร้างสรรค์ได้ดีก่อนข้อหนึ่งก่อน กับเราเนี่ยประสบการณ์ตรงๆเนี่ยมันมีอารมณ์ประมาณ ห้า อย่างที่เราคิดว่ามัน work กับเรามากๆเลย อันแรกคือเราเบื่อ ปกติเราเบื่อเราทำอะไรกันเนาะ แต่ถ้าเราเบื่อแล้วเราเขียนความเบื่อของเราลงใน Morning Pages มันมันจะทำให้เราสดชื่นขึ้นมากเลยแล้วในวันเนี้ย กับสองคือเราเราเหงา ปกติคนเราเวลาแบบความรู้สึกเหงาเนี่ยเป็นความรู้สึกที่มันเหมือนไม่มีใครอ่ะแล้วแบบเหงาเหงาแล้วมันจะคุยกับใครโทรไปหา ไม่มีใครโทรไปหาเพื่อนก็ไม่มีใครกินข้าวได้เลยอะไรเงี้ย ก็เขียนความรู้สึกเหงาเหงาอย่างเงี้ยลงไปในกระดาษเนาะกับอันที่สามคือความกังวลใจว่าแบบเออวันนี้แม่งงานเยอะชิบหายเลยไอ้นั่นก็ทำไม่เสร็จโปรเจกต์นั้นก็ยังไม่เสร็จไอ้นี่ก็ต้องทำไอ้อีเมลก็ต้องส่งลูกค้าก็ต้อง contact มันต้องทำอะไรบ้างวะเนี่ยมันมีอะไรเต็มไปหมดเลย สุดท้ายมันจะคลายความกังวลใจว่า แต่อะไรล่ะคือสิ่งที่สำคัญจริงๆสำหรับชีวิต เดี๋ยวมันจะผุดออกมาใน Morning Pages อีกสองสิ่งก็คือความฝัน บางทีแบบว่าเรานั่งนึกๆว่าเออแบบเราอยากเป็นอย่างนั้นอยากอยากเป็นอย่างนี้ แล้วเรามันมันไม่มีอะไรที่เป็นรูปธรรมอะเวลาเราคิดอยู่ในหัว ฉันอยากให้อีกสองปีข้างหน้า ฉันสามารถแบบว่าเก็บเงินซื้อบ้านหลังเล็ก ๆ ได้ หรือว่าอีกสองปีข้างหน้าอยากอยากแต่งงานแล้วแหละอีกสองปีข้างหน้าแบบว่าเราเราชวนแฟนเรามีลูกกันไหมหรือว่าเลี้ยงเลี้ยงหมา หรือว่าย้ายบ้านไปอยู่ต่างจังหวัดกันไหมหรือย้ายประเทศกันไหมอะไรเงี้ยความฝันเขียนลงไปอย่างเป็นรูปธรรมบ่อยๆอ่ะกับอีกอันคือความหวังคือชีวิตทุกวันนี้มันมีอะไรให้หมดหวังเยอะมาก แต่พอด่าไปมากๆแล้วเนี่ย มันจะแบบเฮ้ยเราจะอยู่ในความหมดหวังอย่างนี้ไปเรื่อยๆเหรอวะแล้วความหวังของเราอยู่ที่ไหนนะ เรายังมีอยู่ไหม ถ้าเราไม่มีแล้วเราจะทำยังไงเหรอเราเราน่าจะมีอะไรสักอย่างสิเดี๋ยวความคิดมันก็จะพาเราไปอ่ะสุดท้ายเราก็แบบเออ มันยังมีความหวังอยู่นะชีวิตอย่างนั้นอย่างนี้อะไรเงี้ยเราว่ามีประโยชน์มากๆในใน Morning Pages ซึ่งซึ่งเราเชื่อว่าคงมีอีกหลายแง่มุมเนอะพี่เนทเนอะที่เราอาจจะเอา Morning Pages มาคุยกันต่ออีกอะไรเงี้ยเพราะมันเยอะมากๆแต่แต่เบื้องต้นเนี้ยนะวันนี้ถ้าเป็นไปได้พรุ่งนี้เช้าตื่นนอนมาลองหาสมุดอะไรไว้ใกล้ๆตัว
อืมอืม
แล้วก็ลองเขียนสักประมาณ สาม หน้าลองดูหรือหน้าหนึ่งก่อนก็ได้อะไรเงี้ยเขียนโดยที่ไม่ต้องกังวลว่าเขียนอะไรลงไปเลยนะ ไม่ต้องอ่าน เขียนผิดก็ได้เขียนกระโดดไปกระโดดมาก็ได้ ไม่ต้องจบประโยคก็ได้ อยากเปลี่ยนเรื่องก็เปลี่ยนเลยก็ได้อะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าขอให้อย่าหยุดมือเป็นระยะเวลาสามหน้า แล้วเราทำอยู่อย่างเงี้ยสักประมาณอาทิตย์หรือสองอาทิตย์แล้วลองดูสิตัวคุณอาจจะเห็นการเปลี่ยนแปลงแบบชัดเจนมากๆ อยากให้ทุกคนมาลองทำ Morning Pages กันครับ
Rewrite Podcast with Joe and Nate. Rewrite your story, rewrite your life.